สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มา มากินข้าวเกรียบปากหม้อก็บ่าวกึ้นได้อวันนี้อ่าข้าวเกรียบปากหม้ออันนี้ปากหม้อแบบไม่มีข้าวเกรียบก็มีนะครับ นี่มามามาพี่น้องมา กินกับบ่าวกึ้นเริ่มนี่นี่ขั้นตอนแรกเราใส่มันบีบมะนาวลงไปก่อนครับ อืมแซ่บๆเหมือนกันได้อพี่น้องได้อวันนี้ ตามด้วยน้ำจิ้มนะครับ ได้เคยกินไหม ราดราดราด ราดด้วยน้ำจิ้ม พี่น้องมัน มามา ไปไปกินมัน มาเพื่อนๆมามานี่ กินปากหม้อปากหม้อแบบข้าวเกรียบแบบนี้นะครับ เราเป็นกินเป็นแบบข้าวเกรียบและเป็นปากหม้อธรรมดา เป็นข้าวเกรียบปากหม้อมัน จำกันได้ไหม ข้าวเกรียบปากหม้อฮะ อืม ชอบพี่น้อง เป็นขนมปากหม้อแล้วพี่น้อง เคยเคยกินนะครับ แซ่บพี่น้อง เนี่ย